เขาเอามาแล้วมันแพง400กว่านี่นะ
เผือกกิโลละ
กิโลละ40
กิโลละ40
ถุงหนึ่ง400ขายเพิ่นยังขายราคาซ้ำเก่าอยู่
อ๋อ
พอละมัน
วิธีกวนเผือกทำยังไงแม่
ฮะ
เผือกทำยังไง วิธีทำเผือกกวน
เอาเผือกเป็นนึ่ง
ขั้นตอนแรกก็ต้องปอกเปลือกก่อน ปอกเปลือก เผือก ปอกเปลือกเผือก <laughs> แล้วก็เอาไปนึ่ง
เผือก
ในซึ้งอย่างนี้ใช่ไหมแม่
อืม
เอานึ่งนานไหมนึ่งให้มันสุกเหรอ
30 นาที
นึ่งประมาณ30 นาทีคือนึ่งให้เผือกมันสุกนะทุกคน โอ้ร้อนร้อน พอเผือกสุกแล้วก็เอามาทำอะไรแม่
เอามาบีบีเนี่ยที่เอามานี่นะ เอามาบดเอามาบด
บดแบบไหนแม่
เอานี่นะที่อันนี้เนี่ยแบบนี้ก็ได้ตำก็ได้
อ๋อเหมือนเอาทัพพีมาบดมาขยี้นะทุกคนให้มัน
ละเอียด
ละเอียด พอละเอียดเสร็จแล้วทำไงต่อแม่
เอามากวน
แล้วก็มากวน แม่ใส่อะไรมั่งนี่
เกลือกะทิน้ำตาล
ใส่เกลือกะทิน้ำตาลและปริมาณ
แล้วแต่มักหวานมักหวานมักบ่หวาน
อ๋อ แล้วแต่เราชอบความหวาน ความมัน แล้วก็ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะครับ อันนี้คือกวนเสร็จแล้วใช่ไหมแม่
แม่น
เราทิ้งไว้นานไหมถึงจะแพ็คได้เนี่ย
2-3 ชั่วโมงอะ
2-3 ชั่วโมงเผือกมันถึงจะแข็งตัวแล้วก็แพ็คใส่กล่องขายได้นะทุกคนนี่ อันนี้คือเสร็จแล้วนะ อย่างที่ผมพูดไปผมจะไปเขียนคำบรรยายในใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็รอการแพ็คก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย สั่งทำได้นะครับ อันนี้เราสั่งทำขายส่งขายปลีกได้นะครับทุกคน คือเราทำเป็นอาชีพได้ เมื่อเช้าทำ เมื่อวานเราทำ5 6 ถาด7 ถาด ขายหมดเลยทุกคน คือลูกค้าเยอะมากปังมากครับ
ปังปังอ๋อ
ร้านแม่สวยปังๆนี่ครับ ใครสนใจวิธี
บะเบียบะอันเมื่อเช้านี่บะเบียบ่คะ
ว่า
บะเบียบ่คะ ส่งไม่รู้เพิ่นพากันขายขนมพะน่ะ
อ๋อ <laughs> เป็นเตอร์
สองแม่ลูกเพิ่นพากันขายขนมพะน่ะเป็นเตอกูบ่ฮะเอาก็ขายดีเนาะแม่เตอก็เมิดแม่เตอก็เมิดไอ้เมิดเบียว่ะ
หมดเลย
เมื่อเช้านี่เมิดนะติเนาะ
ก็หมดเกลี้ยงเลยบ่ได้ซื้อฮอตบาท
สวยปังๆเมื่อเช้านี่
ร้านสวยปังๆ
เขาเจ้า อาหารลาติเขาเจ้าอันเฮ็ดเวียกแล้ว
คือช่วงนี้ขายดีนะครับทุกคนเพราะว่า
ทำนาหน้าทำนา
คนเขาไปทำไร่ทำนากัน นะครับ วิธีทำก็อย่างที่บอกเลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะไปบรรยายใต้คลิปให้ทุกคนได้ ดู วิธีการทำนะครับ ทำไม่ยากครับเผือก กวนเผือกไม่น่าจะทำยาก โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องตี๋ Easy TV ด้วยนะครับ เอาไว้คลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการ ทำอะไรอีก รอติดตามชมกันได้นะครับ